สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะจัดอบรมเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครชาวต่างชาติเตรียมความพร้อมต้อนรับเปิดประเทศค่ะ นายกิติพันธ์ พานสุวรรณอธิบดีกรมศิลปากรได้เปิดเผยว่าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครได้จัดอบรมให้ความรู้หลักสูตรระยะสั้นกับเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครชาวต่างชาติเพื่อเตรียมความพร้อมในการให้บริการแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้คลี่คลายลงซึ่งช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้มีการปิดบริการแหล่งเรียนรู้เป็นการชั่วคราว พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครได้ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงสถานที่รวมทั้งการจัดแสดงนิทรรศการมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการพัฒนาส่วนจัดแสดงนิทรรศการถาวรใหม่ณอาคารมหาสุรสิงหนาถและอาคารประภาสพิพิธภัณฑ์ เมื่อประเทศไทยมีความพร้อมที่จะเปิดรับชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศอีกครั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในฐานะที่เป็นแหล่งเรียนรู้ของชาติมีหน้าที่ต้อนรับและให้ความรู้แก่ชาวไทยและชาวต่างชาติจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมในทุกด้านค่ะโดยเฉพาะการให้บริการแก่ผู้ชมจึงจัดอบรมให้ความรู้หลักสูตรระยะสั้นในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครประกอบไปด้วยหลักสูตรที่หนึ่ง สำหรับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะเพื่อซักซ้อมความเข้าใจและเตรียมความพร้อมในการให้บริการแก่นักท่องเที่ยว หลักสูตรที่สองสำหรับกลุ่มอาสาสมัครชาวต่างชาติเป็นการอบรมภาคภาษาอังกฤษสำหรับอาสาสมัครที่นำชมภาคภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสภาษาญี่ปุ่นภาษาบาฮาซาอินโดนีเซียและภาษาไทย การอบรมในครั้งนี้เป็นการเพิ่มพูนความรู้และเตรียมความพร้อมในการให้บริการแก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะโดยมีภัณฑารักษ์ประจำพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเป็นผู้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะและโบราณคดีไทยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ตลอดจนส่วนจัดแสดงอื่นๆภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเพื่อให้กลุ่มอาสาสมัครเหล่านี้ได้นำความรู้ไปถ่ายทอดยังกลุ่มผู้ชมชาวต่างชาติรวมไปถึงเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับสมาชิกกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครจะดำเนินการอบรมทั้งสองหลักสูตรนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ ควบคู่กับการอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยผู้ทรงคุณวุฒิของกรมศิลปากรค่ะ